สวัสดีค่ะเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาย่างข้าวโพดนะคะ นี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวที่ ซื้อมาได้หลายวันแล้วนะคะ แต่แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ อันนี้เฟื่องก็เก็บไว้ จะลองเมนูย่างนะคะ ครั้งที่แล้วนี้เราก็ต้มนะคะ แล้วก็ไปทำข้าวโพดคลุกมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาย่างกันค่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ ก็ย่างเตาถ่านนะคะ อันนี้เฟื่องก็ติดเตาไว้ตั้งแต่ ได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าจะรอให้ถ่านมันยุบนิดนึงค่ะ แล้วเราค่อยมาย่างนะคะ ไฟมันจะได้ไม่แรงเกินไปค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็กลับบ่อยๆ นี่ก็ที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยย่างให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวพอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเฟื่องมาชิมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะว่าระหว่างที่กินสดๆวันที่เราซื้อมาวันแรกนะคะ กับที่เราแช่ตู้เย็นไว้ นะคะ ว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนไปไหมแตกต่างกันยังไงนะคะ ความหวานจะยังคงเหมือนวันแรกหรือเปล่านะคะ นี่ขนาดว่าเรารอไฟมันนี่แล้วมันก็ยังแรงอยู่นะคะ ไฟยังร้อนนะคะ ถ่านมันกล้าดีค่ะ นี่ก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ หอม ต้องค่อยๆ กลับด้านบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ นี้เสร็จเป็น1ชุดแล้วนะคะ นี่ก็ลงชุด2ต่อค่ะ ชุดแรกเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นชุด2ค่ะ ย่างต่อนะคะ นี่นะคะย่างเสร็จแล้วค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวย่าง หอมกรุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวโพดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะกินให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเปลี่ยนไปจากที่ ครั้งแรกที่เราซื้อมาหรือเปล่านะคะ ครั้งแรกที่เฟื่องทำก็คือต้ม แล้วก็ไปทำต้มกินเลย แล้วก็ไปทำข้าวโพดคลุกมะพร้าวนะคะ รอบนี้ก็เลยลองมา ย่างข้าวโพดข้าวเหนียวดูค่ะ เดี๋ยวมากินดูนะคะ กินด้วยกันนะคะ มันก็ <laughs> ย่างมาแล้วมันก็จะออกเหี่ยวๆหน่อยนะคะ ตอนที่ซื้อมาครั้งแรกค่ะ ต้มมันก็จะออกเหนียวหนึบแล้วก็ออกหวานนิดหน่อยหอมๆนะคะ รสชาติมันก็จะออก กลิ่นหอมของข้าวโพดนะคะ หอมกลิ่นย่างนะคะ แล้วก็ แต่มันจะออกแข็งไปนิดนึงค่ะ หวานก็ ลดลงค่ะ ไม่เหมือนกับที่เราต้มนะคะ ถ้าเฟื่องเทียบกับข้าวโพดต้มนะคะ ก็ข้าวโพดต้มที่เฟื่องต้มวันแรกนะคะ จะรสชาติดีกว่าค่ะ ก็คือเราซื้อมาใหม่แล้วก็ต้มเลยนะคะ แล้วก็ กินเลยค่ะ ถ้าเอาไว้หลายวันเราแช่ตู้เย็นไปรสชาติมันก็ลดลงอยู่นะคะ จากที่เฟื่องลอง ย่างดูวันนี้นะคะ วันนั้นที่เฟื่องต้มแล้วก็ทำแบ่งไปทำข้าวโพด คลุกมะพร้าวนะคะ อันนั้นชอบมากเลยค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ มีมะพร้าว น้ำหอมนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมอ่อน แล้วก็ขูดๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือนะคะ นั้นเมนูนั้นน่ะเฟื่องจะชอบที่สุดเลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ลองเลือกดูนะคะว่าอยากจะทำเมนูข้าวโพดแบบไหนนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำเมนูข้าวโพดย่างให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะคะ ขอลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟื่องฟ้า Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย